สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราอะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับ ในวันที่ สิบหก
ใช่ค่ะนี่เนาะ
เดือนธันวา
สิบหกกันธันวา
ปีหกสี่ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มา พบกับธูปเสียงโชค เลขเสียงดวงครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกด ติดตาม ซับสไครบ์ ให้กำลังใจด้วยนะครับ เรามาลุ้นกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะ
ว่า
เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า
เลขตัวแรกอืม
ตัวแรกมันเป็นเลขอะไรคะทุกคนทายดูสิคะ
รอครับลุ้นครับ
ทอย
ตัวแรกจะเป็นตัวอะไรครับ
ทายหน่อยค่ะ ตัวเลขจะเป็นตัวอะไรคะทุกคนทายหน่อยค่ะ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเลขศูนย์แหละนะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเลขศูนย์นะพ่อ ต้องเลขศูนย์แน่ๆเนี่ยเนี่ยค่ะคนมันจะเป็นเลขศูนย์แน่เลยค่ะทุกคนหนูทายแล้วค่ะหนูทายแล้วค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนเราดูก่อนครับ
เราดูนะคะทุกคนหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรค่ะเป็นเลขผ่านปะ เนี่ยค่ะทุกคนนี่นะ เห็นไหมเราจะ เราจะเห็นนะเห็นมือหนูไหมคะ มือหนูเองค่ะ <laughs> มาแล้วเนี่ยนี่ นี่นะเราจะไม่ใกล้นะ เราจะไม่ใกล้ เราจะไม่ใกล้มันนะคะทุกคน
อืมดูครับตัว ตัวแรกก็
นี่
กำลังจะมาแล้วครับ
ตัวที่หนึ่งนะคะเป็นตัวที่หนึ่งนะ ตัวที่หนึ่งเลยค่ะ
ดูครับจะเป็นอะไรครับลุ้นพร้อมกันครับ
อ่ะ
ลองดูครับ
ศูนย์
ว่าจะเป็นตัวไหนครับ
เลขศูนย์ค่ะคน
อืมยังเลยยังไม่เห็น
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นรอย นี่นะคะทุกคน แปด
อืม
แปดอะแปดอะพ่อ
อืมเป็นเลขแปดครับตัวแรกเลขแปดครับ
แปดค่ะตัวแรกเลขแปดค่ะทุกคนเห็นไหม
อืมนั่นแหละเห็นแล้ว
นี่นะเห็นไหมนี่
อืมแต่โดนกล้องเดี๋ยวกล้องมันสั่นอืม
นี่
เห็นไหมกล้องมันสั่น อืม
เฮ้ยเลขแปดค่ะทุกคนเห็นไหมทายถูกอะ ศูนย์หรือแปดก็ไม่
เดี๋ยวมันลุ้นเลขที่สองครับ
เรามาดูเลขที่สองกัน ค่ะลาลาลา
เดี๋ยวก่อน รอดูตัวที่สองครับ
ตัวที่สองคือตัวอะไรคะทุกคนทายสิคะ ทายค่ะทาย
ตัวแรกเป็นเลขแปดครับผม ตัวที่สองจะเป็นตัวอะไรครับ เลขเสียงโชคครับ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนครับ อันนี้เป็นเลขมงคลครับ เป็นเลขมงคล
เลขอะไรอะคะ
เลขมันก็เลขมงคลไง
เขาไม่รู้ว่าเลขอะไรอะพ่อทายสิว่าเลขอะไร
เลข แต่ไม่รู้อ่ะต้องดูก่อน
อืม หนูว่าเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
ตัวที่สองจะเป็นอะไรครับผม
ตัวเจ้าของทุกคนทายหน่อยค่ะ ห้าห้าหนูคิดได้เลยห้า เจ็ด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 
ให้มันเห็นก่อนค่อย
ไม่หนูรู้ว่าเป็นเจ็ดหนูรู้ว่าเป็น
ใกล้ครับตัวที่สองใกล้จะมาแล้วครับ
เจ็ดแน่เลย เจ็ดแน่เลยอ่ะพ่อ
อืมผมรอดูก่อน
เจ็ดแน่
แต่ก็เริ่มมาแล้วครับ
นี่เจ็ดแน่ๆเลย เจ็ดแน่ๆเจ็ดแน่ๆเลย
บอกให้คนติดตามเลย
เจ็ดนะคะเป็นเจ็ดนะ
ยังไม่รู้หรอก
หนูรู้ว่าเป็นเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้า เก้า ห้าสิบ เฮ้ยเฮ้ย
ตัวที่สองจะเป็นอะไรครับ
เลขเจ็ดแน่เลยหนูทายไปแล้วไง ถูกไหม
อย่าลืมว่าฝากติดตามนะครับ
ไหน
กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับผม
เฮ้ยถูกอะ
บอกแม่น่าจะเป็นเลขสาม
จริงอ่ะน่าจะใช่เลขสามหนูขอทายเลขสามแล้วกัน ใช่ เฮ้ยผู้ทายถูกอ่ะ
มันก็เห็นอยู่แล้ว
นี่คือเลขสาม นี่คือเลขสาม
ตอนนี้เลขแปดเลขสามนะครับ เหลือ
แปด สาม
เหลือตัวสุดท้ายครับ
นี่ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายพ่อทายสิว่าเป็นตัวอะไรหนูก็จะตาย
ไม่รู้กันนะ อืมเอามือออกเดี๋ยวมันโดนกล้อง
พ่อ มันต้องเห็นหัวก่อนไง พ่อ
อืมนั่นแหละ รอลุ้นเลขมงคลตัวต่อไปครับ
อืม
ว่าจะเป็นตัวไหนครับ
ไม่รู้
อืมเนี่ยมันกล่องมันสั่น นั่งดูดี
อันนี้เป็นสามใช่ไหม
อืมใช่ เราลุ้นดีๆสิว่าจะเป็นตัวไหนอีกตัวสุดท้าย
ตัวอะไรนะ อืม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  ตัวที่แล้วเป็นเก้าห้าเก้า ใช่ไหม
อืม ใช่ อืมรอลุ้นนะครับตัวที่สามครับใกล้จะมาแล้วครับตัวที่สามครับ มีมาแล้วแปดสามแปดสามอะไรครับ
แปดสาม
มาลุ้นด้วยกันครับ
เราต้องเห็นหัวก่อนค่ะ
เดี๋ยวเรามาทายด้วยกันครับมาลุ้นด้วยกันครับ
ว้าว วู yes แปดสาม อะไรคะ
นะครับหัวเริ่มมาแล้วครับ เนี่ยหัวเริ่มมาแล้วตัวที่สามเริ่มมาแล้วครับ
อ๋อ รู้เลยอ่ะ
หัว
เจ็ด
หัวเริ่มมาแล้วครับ
ไหนพ่อลองทายซิว่าเป็นเจ็ด
โอ้
หรือแปด
ไม่รู้นี่ไม่อาจจะเป็นสามอีกก็ได้
ไม่
อาจจะเป็นแปดสามสาม
เจ็ด
ลองดูก่อน
เจ็ดพ่อหนูรู้เจ็ด อืมสามก็สามสามก็สาม
ท่านผู้ชมครับลุ้นไปพร้อมกันครับ
แปดสามสาม
ลุ้นไปพร้อมกันครับท่านผู้ชม
และใช่ไหมล่ะมันใช่ไหมอ่ะ
มันจะเป็นตัวอะไรครับ
อืมเจ็ดหรือเปล่าวะ เจ็ดหรือเปล่าอ่ะหรือว่าสาม เจ็ดสาม โอ๊ยตายจัง ตอนไหนมันจะมาพ่อ
อืมเริ่มมาเรื่อยๆเนี่ยใจเย็น
แปดสามเจ็ดหรือเปล่า แปดสามเจ็ดหรือเปล่า
แล้วก็ลุ้นไปเรื่อยครับ
มันมันต้องไม่มีแบบเลขสามสามไง
ใกล้แล้ว อืม
เจ็ดหรือเปล่า
รอลุ้นก่อนจะเป็นตัวไหนครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนูรู้ว่าเป็นเจ็ด คือสามจริงด้วย สามสามดีกว่า หนูทายว่าเป็นสามดีกว่า
อืม ตอนนี้ครับน่าจะเป็นแปดสามสามครับผม ตัวสุดท้าย
เฮ้ยพ่อรู้อ่ะ
น่าจะเป็นเลขสามครับเพราะเลขสามมาชัดเจนนะครับ
พ่อรู้ ไม่มีเลขเจ็ดบ้างเลย เจ็ดแล้วก็ต้องแปดอะสาม แปดสามสาม
แปดสามสามครับ เลขมงคลสำหรับวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกสี่ครับ เป็นเลขมงคลที่แปดสามสามครับผม อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแล้วแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ
แปดสามสาม
นะครับแปดสามสามชัดเจนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ
แปดสามสาม แปดสามสาม สาม
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เย้
ท่านผู้ชม
แปดสามสาม
สวัสดีครับ
ไอ้พ่ออย่าถ่ายสิ
นี่ครับผมบ๊ายบาย